คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อโฆษณาผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ง่ายๆหวังผลได้แล้วก็ยังขายได้อยู่นะครับ เป็นวิธีที่ผมทำแล้วก็ได้ผลจริงนะครับ โอเค เราคลิปที่แล้วผมแนะนำว่าจะต้อง มีแอปที่ชื่อว่าแอปโฆษณาตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ เราดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับ เราเข้ามาในแอปนะครับ มันก็จะเชื่อมกับเพจที่เรามีแน่นอนนะครับ แล้วก็เชื่อมกับบัญชีโฆษณาของเรานะครับ ให้เราเลือกบัญชีที่เราต้องการโฆษณา เข้ามาแล้วจะเจอเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์สีเขียวมุมด้านล่างนะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเราก็เลือกเพจที่เราต้องการซื้อโฆษณานะครับ วัตถุประสงค์ที่ผมแนะนำวันนี้คือวัตถุประสงค์ข้อความนะครับ เป็นการซื้อโฆษณาแบบหวังผลให้ลูกค้าทักข้อความมาเพื่อซื้อสินค้ากับเรานะครับ เสร็จแล้ว ผมเลือกที่ตรงนี้ครับคำว่าโพสต์ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมแนะนำไปแล้วว่าโพสต์ไหนที่น่าจะขายได้ให้เราไปดูตัวอย่างจากคู่แข่งเราหรือว่าเพื่อนๆที่เขาขายโฆษณาเดียวกับเรานะครับ เราก็มาโพสต์นั้นลงที่หน้าเพจแล้วเราก็เอาโพสต์นั้นขึ้นมายิงโฆษณา เราก็เลือกนะครับ โพสต์ที่เราโพสต์มีข้อความที่เปิดใจได้ มีรูปภาพที่น่าจะขายได้ เราไปดูมาแล้วว่าแบบนี้มีคนถาม มีคนคอมเมนต์ถามซื้อนะครับ เราก็เลือกโพสต์ที่เราสร้างนะครับ กดถัดไปครับ เสร็จแล้วเข้ามาหน้านี้จะเป็นตำแหน่งการจัดวางนะครับ ให้เราเข้าไปเลือกเป็นกำหนดเองนะครับ ตรง Facebook ให้เราเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเราซื้อโฆษณาเป็นแบบรูปภาพนะครับ ให้เหลือไว้เฉพาะ ฟีดนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ตรง Instagram นะครับ เอาเครื่องหมายถูกออกให้หมดนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ ตรง Audience Network นะครับ Audience Network ก็เอาเครื่องหมายถูกออกให้หมด คือเราไม่ได้ซื้อเป็นในรูปแบบวิดีโอนะครับ เราซื้อแบบ เป็นรูปภาพเดี่ยว เราจึงต้องให้มันแสดงเฉพาะที่หน้าฟีด แล้วก็ข้อความตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายถูกครับ เสร็จแล้ว ด้านล่างนะครับ ตรงเครื่องหมายรูปคนกดนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ เซตกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายถ้าใครได้ดู EP ที่แล้วก็คือให้ผมให้ไปดูว่าเพื่อนๆที่ขายสินค้ากลุ่มเดียวกับเราเนี่ย เขาเลือกช่วงอายุเท่าไหร่ แล้วก็ เลือกกลุ่มเป้าหมายชื่ออะไรบ้าง เราก็ไปแคปหน้าจอไว้แล้วก็ลองมายิงโฆษณาตามเขาก่อนนะครับ ส่วนวิธีคิดกลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีหลังนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งที่ตั้งก็คือ ยิงทั้งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม่รวมตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเซตว่าไม่รวมจังหวัดนนท์นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ยิงปัจจุบันนะครับ นนทบุรี เหตุผลที่ไม่รวมจังหวัดนนท์เพราะว่า ศูนย์ราชการจังหวัดนนท์เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่อย.อยู่ที่นั่นนะครับ ถ้าโฆษณาส่งไปให้เขาเจอเนี่ยเขาอาจจะเรียกปรับเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจคอนเทนต์ว่าคอนเทนต์เราถูกกฎหรือเปล่าก็หลีกเลี่ยงจังหวัดนี้ไปก่อนนะครับ เป็นวิธีเลี่ยงเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นการเลือกว่าเราต้องการกลุ่มเป้าหมายอะไรนะครับ ซึ่งบางโฆษณาที่เราเห็นของเพื่อนเรานะครับ เขาจะเลือกหลายกลุ่มใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นสูตรผม อันนี้คือสูตรหนึ่งที่ผมใช้ ผมจะเลือกแค่ 1 กลุ่มนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละที่เราไปดู ความสนใจจากเพื่อนเรามานะครับ ผมลองเลือกว่าขมิ้นนะครับ 1 อย่างนะครับ ตรงนี้ด้านล่างมันจะแสดงว่ามีโอกาสเข้าถึง 4,700,000 คน ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะตรงนี้ครับจำกัด เป้าหมายให้แคบลงนะครับ โดยจะต้องสนใจทั้ง2อย่าง คือสนใจขมิ้นแล้วก็สนใจลำไส้ใหญ่ด้วยนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็จะเหลือประมาณ 500,000 คน ซึ่งถ้าผมยิงโฆษณาด้วยเงินที่น้อยเนี่ย ผมจะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านคนไม่เกินนะครับ ถ้ามันกว้างเกินไปมันอาจจะ ไม่แม่นตามความรู้สึกนะ ซึ่งแต่ละสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าสูตรหนึ่งแล้วกัน ซึ่งมันมีหลายสูตรนะครับ ผมได้กลุ่มเป้าหมายประมาณ 500,000 คนแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาหน้าสุดท้ายตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกว่าให้เราเลือก งบประมาณต่อวันหรือว่าตลอดอายุการใช้งาน ผมเลือกเป็น 159 บาท ต่อวันแล้วกันนะครับ แล้วก็แสดงโฆษณาต่อเนื่องไปเลยนะครับ ไม่ต้องกำหนดว่าให้มันหยุดวันไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่พอใจเดี๋ยวเรามาปิดเองนะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูก การซื้อโฆษณานะครับ ควรจะปล่อยให้โฆษณากินเงินเราเนี่ย หรือว่ารันต่อเนื่องอย่างน้อย 7 วันนะครับ ด้วยงบประมาณ 159 บาทต่อวันเนี่ย ผมจะปล่อยไว้ประมาณ 7 วันนะครับ แล้วกดคำว่าสั่งซื้อนะครับ แบบนี้คือการ สร้างโฆษณาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่ากำหนดเวลาคือ Facebook ก็จะตรวจสอบก่อนนะครับ ถ้าโฆษณาผ่านแล้ว เราต้องรออ่านผลประมาณ 7 วันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสจะทำวิธีการอ่านผลโฆษณาให้นะครับ ว่าอ่านยังไงนะครับ ว่าโฆษณาควรจะเปิดต่อหรือว่าควรจะปิดก่อน เลือกกลุ่มเป้าหมายใหม่ ควรจะเซตยังไงต่อนะครับ เป็นการอ่านค่าโฆษณานั่นเองนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ